โอเควันนี้เจอเหรียญในตำนานเนี่ย อันนี้ หลวงพ่ออะไรนะอันนี้หลวงพ่ออะไรนะ
หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติ
หลวงพ่อกันวัดพระญาติอย่างนี้เขาเรียกว่าเหรียญอะไรเหรียญเสมาเหรียญอะไรอย่างนี้ป่ะเขาเรียกเหรียญอะไร
ก็เป็นเหรียญถ้าเราดูจากรูปแบบทรงมันก็จะลักษณะไปทางเสมานะ
เสมาป่ะอย่างนี้ป่ะอย่างเงี้ยพออย่างเงี้ยเป็นเหรียญเสมาป่ะเสมาตั้งอย่างงี้ป่ะ
ไม่หรอกเขาก็คือแบบว่าเหรียญใบเสมาแหละซึ่งว่า
อ่ะ เหรียญใบเสมา
ยุคเก่าๆก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะทำเป็นเหรียญรูปเสมาอะไร
อืม เออ
แล้วส่วนใหญ่
อันนี้เหมือนก็เป็นรุ่นแรกของท่านหรือเปล่าเนี่ยเคยเห็น
ใช่ใช่
ในชุดเบญจภาคีอะไรพวกเนี้ย
ใช่เป็นเหรียญรุ่นแรกออกใน
ใช่ไหม อืม
เนื่องในการให้ทำบุญบูรณะไอ้
นี่อ่ะปฏิสังขรณ์ด้วยว่ะเนี่ยเขาเขียนปฏิสังขรณ์อุโบสถ
อุโบสถนะ อ่า ใช่ใช่
ตั้งแต่พศอะไรเนี่ยพศอะไร
2469
2469เลยเหรอโอ้โห
อ่า
2469ปีนี้63โอ้โห
ได้อีก 6 ปี
อีก6 ปีก็100ปี
ใช่
โอ้เหรอ โอ้โหนี่เหรียญ100ปีเหรอ
เพราะว่าท่านก็จะอยู่ใน ยุคเดียวกันกับ สมเด็จโตแต่น่าจะเป็นยุคปลายๆแล้วเพราะสมเด็จท่านก็มรณะก่อน
เหรอ อืม อ๋อ
ตั้ง ประมาณ10-20 ปีได้
อืมอันนี้มีร่องรอยการใช้ไหมเนาะน่าจะ
อืม
อันนี้เขาดูอะไรเขาดูก็คือพวกนี้ดูพวกตำหนิป่ะ
มี ดูตำหนิพิมพ์ตรงดูตำหนิพิมพ์ตรง
ดูรูปทรง พิมพ์ทรงดูความหนาของเหรียญใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แต่อืม
ดูว่าเหรียญหนาบางเท่าไหร่แล้วนี่ต้องมีการตัดขอบพวกนี้อะไรไหม
ก็จะดูรอย
มี รอย
การตัดขอบของอะไรพวกนี้ไง
อ๋อแล้วความหนาของเหรียญ
ใช่ไหม อ่า
นะตำหนิรูปทรงที่เขาแบบมาตรฐานเขามีไว้อะไรเงี้ยเนาะ
อ่าใช่
อ๋อ ว่ายังไงอะไรเงี้ยเนาะ
เพราะเหรียญปั๊มอะไรพวกนี้เหรียญปั๊มเหรียญหล่อเหรียญอะไรพวกนี้บางทีแบบว่าอันนี้คือแบบว่า
เออ
ถ้าว่าเป็นยุคที่ยุคแรกๆที่เก่ากว่านี้ส่วนใหญ่แล้วที่ก็จะเป็นห่วงห่วงหูเชื่อม
อ๋อนี่หมายถึงว่าถ้าเป็นพระรุ่นอื่นที่ไม่ใช่หลวงพ่อกันเนี่ยที่เก่าๆอันนี้จะเป็นหูเชื่อม
ใช่เป็นห่วงเชื่อม
ใช่ไหม อ๋อแต่นี่ก็คือว่ารุ่นแรกของท่านแล้ว
อ่า
ว่าอ๋อเหรียญแรกของท่านเลย อ๋อหลวงพ่อกันวัดพระญาตินี่อยู่จังหวัดอะไรเพื่อไม่รู้
พระนครศรีอยุธยา
อ๋อเหรอ
อ่า
อ๋อวัดพระญาติพระนครโอ้พระอยุธยานี่ดังเยอะนะ
ใช่ใช่ใช่
เนาะ พระอยุธยาเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นกรุงเก่าเรานี่แบบ
เพราะว่าเป็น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 
ศูนย์รวมของวัดนะว่าวัดเยอะมากแล้วพระดังๆในภาคกลางนี่อยู่ในอยุธยาไง
มันเหมือนกับว่า อยุธยาเนี่ยมันอยู่ระหว่างกลางไงเหนือก็จะต้องมาผ่านอยุธยา
เออตะวันตกสุพรรณเมืองกาญ
อ่าอย่างเงี้ยก็คือจะต้อง
กรุงเทพอะไรมันก็เออ
มา มานี่ไง
แล้วมันเป็นเมืองหลวงเก่าของเรา
อยุธยา ใช่ใช่
ใช่ไหมแล้วจำนวนวัดเยอะเพราะฉะนั้นเกจิอาจารย์ที่จำพรรษาก็เยอะ
อ่า
แล้วก็แลกเปลี่ยนไอ้นั่นกัน
เพราะเกจิที่เก่งๆก็จะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในจังหวัดอยุธยานครปฐมเนี่ย
อืม อื
จะเป็นส่วนใหญ่
ม เออ
อ่า
โอ้นี่เป็นที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถ โอ้โหพศ2460กว่าเหรอ
ที่เขาเล่นกันนี่ก็คือจะเล่นพิมพ์ขอเบ็ดไง
โอ้โห
องค์เนี้ยเป็นพิมพ์ขอเบ็ด
อ๋อขอเบ็ดคืออะไรก็คือตะขอนี่เหรอ
ก็คือ ไม่ด้านหลังของตัวยันน่ะเขาจะดูไอ้ตัวขยักยันมันจะลักษณะแบบว่าคล้าย
อ๋อพวกยันเงี้ยเหรออ๋อ
คล้ายไอ้เบ็ดตกปลา
อืม
อ่า เขาจะแบบว่า คือแบบว่าความที่แบบว่าบล็อก
อ้าวแล้วมันมีไม่เป็นตะขอเบ็ดด้วยเหรอแสดงว่ามันก็มีหลายพิมพ์ดิ
ก็คือการสร้างเหรียญเมื่อก่อนเนี้ยก็คือมันบล็อก
เพราะนี่มันต้องเป็นบล็อกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ เพราะว่าบล็อกหน้าเนี่ยมันจะเป็นบล็อกเดียวกันหมดแต่บล็อกหลังเนี่ยบางทีการพิมพ์ไปแล้วมันแตกเขาก็จะสร้างใหม่เออ
อ๋อ
เขาก็จะทำบล็อกขึ้นมาใหม่
อ๋อ
ก็จะมีบล็อกเสี้ยนตองบล็อกขอเบ็ดอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าถ้าบล็อกขอเบ็ดนี่ก็จะเป็นบล็อกที่แบบได้รับความนิยม
อ๋อ นิยม อืม
เพราะบล็อกขอเบ็ดเนี่ยก็คือแบบว่ามันบล็อกมันเริ่มแตกแล้วไงไส้ยันมัน้ก็เลยนี่
โอ นี่เหรียญนี้ หนึ่งในเบญจภาคีพระเหรียญนะเด็
ใช่ใช่
โอ้แท้ๆนี่ก็ต้องมีเจ็ดหลักขึ้นอยู่แล้วเจ็ดหลักเนาะ
ขึ้นอยู่กับ
เออ
เราความพอใจของคนซื้อคนขาย
ความพอใจของคนด้วยอ่า บางคนมีพระแท้เจ๋งๆอ่ะขายได้ไม่เท่าไหร่ก็มีปล่อยได้ไม่เท่าไหร่ก็มี
อ่า ก็คือแบบว่าเขาพูดมาไม่ถึงเจ็ดหลักก็พูดแค่หกหลักกลางๆก็ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออ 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 เออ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 
เออมันยังขึ้นอยู่กับแบบว่าคนอะ
อืม
แบบนี้ ว่าชอบพระหรือชอบตังค์อะไรประมาณนั้นไอ้ละ
เออ แล้วนี่ทำไมหูยังมีเหมือนมีปั๊มปั๊มเป็นหยัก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  มัน
ไอ้มันพี่ว่ามันปั๊มเป็นรอยแต่มันเป็น ไอ้ ยังไงมันเป็นตำหนิของเหรียญเขาอยู่แล้วอืม
อื ม โอ้นี่ข้างบนนี่เขียนไว้นี่
อ่า
อะไรนะ
ก็คือว่าเหรียญมีการ
246อะไรเนี่ยอ๋อนี่ไงเพื่อนเพิ่งเห็นเนี่ยเขียนเนี่ยพศ246อะไรสักอย่างหนึ่งนี่ไง
อืม หกเก้าหกเก้า
อ๋อเหรอเออดูไปดูมาเพิ่งเห็น
อืม
โอ้เหรียญท่านสวยนะ เหรียญอายุร่วม100 ปีนะขาดประมาณ5-6 ปี100 ปี
อ่า
มันเป็นอย่างนี้เองโอ้โห นี่คงเป็นทองเหลืองหรือเปล่า ไม่รู้
อันนี้ทองแดง
อ๋อทองแดงเหรอ
ทองแดง
อ๋อเหรอ
เพราะ
อืม
การสร้างกรรมวิธีการสร้างเหรียญของเกจิรุ่นเก่าเนี่ยจะเป็นการจานแผ่นยันแผ่นอะไรพวกนี้แล้วก็จะเอาไปหลอมรวมกับทองแดงเสร็จแล้วก็ถึงจะมารีดรีดอีกทีหนึ่งให้เป็นแผ่นเพื่อเอาไปปั๊ม
อืม อืม เออเห็นเขาดูพวกเนี้ยเขาจะดูพวกความหนงความหนา รอยตัดตำหนิอะไรเนี่ยเนาะทุกอย่างนะธรรมชาติ
ธรรมชาติอะไรของพระ
เหรียญเนี่ยแล้วความเก่าเขาดูยังไงเขาก็ดูสามารถดูเนื้อมันได้ใช่ไหม ความเก่าของเหรียญเนี่ยมันพอดูไหมูพอดูโลหะนี่พอรู้เรื่องไหมเพราะเป็นโลหะเนี่ยมันดูยังไง
มัน ด
พวกนั้นพวกพระเหรียญเขาก็ดูยังไงเขาก็ดูแต่
แล้วดู มันมีตำหนิพิมพ์ทรงของมันที่แบบว่าจุดตายบางจุดที่ว่า สำหรับพวกเซียนใหญ่ๆเขาก็จะไม่เปิดเผยอะไรพวกเนี้ย่
อืม อา
เพียงแต่ว่า โอเคอย่างในจุดของเราเนี่ยคือเราพระประวัติความเป็นมาของพระเนี่ยองค์พระเนี่ยมันอยู่กับเรายังไง ได้มาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ
ใช่ไหมื
ม
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว
ที่มาที่ไปของพระ
อ่าส่วนใหญ่แล้ว
บุคคลที่เราได้มาเป็นใครมาอย่างไหนเขามีอะไรมายังไง
อืม ส่วนใหญ่อะถ้าเกิดว่าคนเคยเดินสนามพระเนี่ยคุณถือพระเข้าไปขายเนี่ยถ้าเป็นพระที่แบบว่ามีราคาเนี่ย เขาอะจะว่าจะยังไม่ส่องพระคุณนะ คือเขาจะมองด้วยตาเปล่าก่อนเหมือนอย่างที่เราเคยคุยกันว่าแท้ตาเปล่าอ่ะ
อ่า อ่า
ใช่ไหมก็คือแบบว่าอันดับแรกคือดูเรื่องของความ
เออ
เก่า
อ่า
ลักษณะของ เหรียญบวมเหรียญไม่บวมอะไรพวกเนี้ยเพราะเหรียญใหม่ๆมัน
อ่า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  เทคนิคการดูรายละเอียดเขามีแล้วด้วยตาเปล่าประมาณนี้ประมาณนี้แต่ถ้าหยิบกล้องส่งแสดงว่าต้องมีประมาณหนึ่งละ
อ่าประมาณนี้ ก็คือแบบว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวลูกค้ารู้ตัวป่ะ
แล้วเดี๋ยวเขาไอ้นี่เขาเช็คประวัติความเป็นมาของเหรียญนี้ก่อนเขาจะถามได้มายังไงอะไรมายังไง
อื ม
ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราบอกอ๋อนี่มันอยู่ที่บ้านอะไรพวกนี้ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยดูอายุรุ่นเราเนี่ยมันไม่น่าจะมีหรอกคุณขโมยพ่อแม่คุณมาเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
อืมอืม อืม
เขาก็จะทำเป็นแบบว่าไอ้เนี่ยอาจจะแบบว่าตีราคาต่ำๆเนี่ยไม่กี่ตังค์หรอก ไม่กี่ร้อยบาทหรือกี่พันบาทเนี่ยคุณปล่อยเขาปุ๊บเนี่ยก็คือว่าเขา เหมือนเขามั่นใจแล้วว่าพระองค์เนี้ยมันแท้ตาเปล่า
อืมอืม
นะพอคุณออกไปจากร้านเนี่ยเขาก็ไอ้นี่แล้วเขาถึงส่อง
ส่องรายละเอียดอีกทีหนึ่ง
เออเพราะว่าเขาแบบว่าเขาเชื่อในสายตาเขาอะ
อืม อืม
ว่ายังไงพระมันไม่ปลอมอยู่แล้วล่ะ
โอ้
แล้วยิ่งซื้อได้ในราคานี้ก็โอเคนะ
อันนี้ก็ถือเป็นพระเหรียญในตำนานเลยเด็
อ่าใช่
ใช่ไหมเนี่ยนะถือเป็นพระเหรียญในตำนานนะ
เพราะว่าอยู่ในชุดเบญจภาคีเพราะว่าชุดเบญจนี่ก็จะมี หลวงปู่เอี่ยม
โทษที
วัดหนัง
อืม
หลวงพ่อกัน
พระ
หลวงพ่อกันวัดพระญาติหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า
อืม อืม
หลวงปู่พุ่มวัดบางโค
เหรอ
แล้วก็หลวงพ่อฉุยวัดองคารามแต่ทีเนี้ยหลวงพ่อฉุยในความที่ว่าเป็นพระ ซึ่งหายากมากๆอ่ะ
อืม
ก็เลยโดนถอดออกจาก ไอเนี่ยชุดเบญจภาคีไป
พวกเบญจนี่บางทีเพื่อนเขาเห็นว่าบางทีมันก็เป็นยุคยุคนะยุคนี้ขึ้นเบญจภาคีนี้อาจจะไม่ได้อยู่ตลอดกาลบางทีก็ถอดอันนี้ขึ้นไปอันนี้มาแทนอย่างเงี้ยก็เห็นมีอยู่เนาะ
อันนั้นก็คือแบบว่าที่ถอดเนี่ย
เออมีไหม
มันไม่ใช่ว่าคนที่เขาบัญญัติไว้ตั้งแต่ต้นนะคือคนที่เป็นครูบาอาจารย์เนี่ยเขารวบรวมไว้ตั้งแต่ต้นอ่ะเหมือน ชุดเบญจภาคีเนี่ย แต่เซียนน่ะมากำหนดเองเพราะว่าเหรียญหลวงพ่อฉุยเนี่ยจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยซึ่งว่าเป็นเหรียญที่มีการสร้างจำนวนน้อยและหายาก
อืม
เขาก็จะถอดเอาไปเขาไปเอาเหรียญหลวงพ่อคง วัดบางกระพร้อม
อืม
ซึ่งว่า อายุน้อยที่สุดในชุดเบญจภาคีอ่ะ
อืม
เป็นพระเหรียญที่แบบว่าไอ้นี่ที่เซียนเขาจะบัญญัติเขาจะเอาพระอายุที่แบบว่าพระเหรียญที่อยู่อายุในรุ่นราวคราวเดียวใกล้เคียงกันนะ
อืม
ก็ยังอยู่ประมาณ2,400กว่านี่แหละ
อ่ะ
อืม
โอเค อันนี้พระในตำนานพระเหรียญในตำนานอีกองค์หนึ่ง เนาะ ได้เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูมีพระเหรียญอะไรมา ให้เพื่อนๆชมอีกนะครับโอเคครับ